เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาตรงกับวันสมาธิโลก วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีฉลองชัยชีตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 4,621 ล้านจบ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม และทางสถานี GBN เพื่อให้คณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้ยังมีสาธุชนบางส่วนมาร่วมพิธี ณ ศูนย์กลางพิธีเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งภายในงานคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนจากทั่วโลก ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ทุกคนทั่วโลกสงบสุขร่มเย็น รอดพ้นจากภัยต่างๆ พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีจุดประทีป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนที่จะประกอบพิธีฉลองชัยสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 4,621 ล้านจบ โดยพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้อ่านทบทวนโอวาท เนื่องในวันสมาธิโลก โดยมีใจความโดยย่อว่า องค์กรยุวพุทธสงฆ์โลก ได้เริ่มสถาปนาวันที่ 6 สิงหาคม เป็นวันสมาธิโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2531 เพื่อให้ทุกคนในโลกได้ดับความเร่าร้อนภายในใจ เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ด้วยการทำสมาธิ และวัดพระธรรมกายมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะสร้างสันติภาพโลกให้เกิดขึ้น โดยยึดหลักการว่า สันติภาพโลกที่แท้จริงและยั่งยืน ต้องเริ่มมาจากสันติสุขภายใน ด้วยเหตุนี้เองวัดพระธรรมกายจึงได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 52 ปี และเพื่อเป็นการประกาศถึงความสำคัญของสมาธิ ทางวัดจึงได้จัดรวบรวมภาพการนั่งสมาธิจากทั่วโลก รวมเป็นศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อสร้างสถิติกับ Guinness World Record โดยตั้งใจรวบรวมให้มากกว่า 1 ล้านภาพ ตั้งแต่วันคุ้มครองโลกวันที่ 22 เมษายน ถึงวันสมาธิโลกวันที่ 6 สิงหาคม เพื่อให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำสมาธิ และในวันนี้เป็นวันสมาธิโลก พวกเราลูกพระธรรมจากทั่วโลก ได้ชักชวนกัลยาณมิตร ส่งภาพการนั่งสมาธิได้มากกว่า 1 ล้านภาพแล้ว จึงขอประกาศความสำเร็จในการรวบรวมภาพนั่งสมาธิ จำนวนภาพทั้งสิ้น 1,118,227 ภาพ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้แจ้งเป้าหมายต่อไปเนื่องในวันธรรมชัย ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ด้วยเป้าสวด 4,654,545,454 จบ ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมกันสวดมนต์ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชน ที่มาร่วมพิธีฉลองชัย สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มใจมากค่ะที่ได้มาร่วมสวดธรรมจักรฉลองชัยทิทางเม ในวันสมาธิโลกนะคะ ก็เราสวดธรรมจักรไปก็น้อมใจอยู่ในกลาง ทำให้เรามีความสุขค่ะจิตใจแช่มชื่นเบิกบานค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะ การ สวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมดีๆนี้ได้นะคะทั้งออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ค่ะทำให้พวกเราทุกๆคนทั่วโลกเนี่ยได้สั่งสมบุญกันไม่ตกบุญการนั่งสมาธิมีความสำคัญต่อตัวเราทุกๆคนนะคะ ทุกวันนี้ก็ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ2 ชั่วโมงค่ะก็การนั่งสมาธิทำให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นเบิกบานนะคะ ดำเนินสติ ดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยอย่างมีสติ ค่ะ
การทำสมาธิ เหมือนกับการที่เราเอาน้ำใส่แก้ว แล้วเราก็วางตั้งนิ่งๆไว้ กระทั่งน้ำตกตะกอน เมื่อน้ำตกตะกอนเราจะมองในแก้วนั้นไปที่ก้นแก้วได้ เห็นชัดเจนว่าก้นแก้วมีอะไร นั่นคือเมื่อใจของเรานิ่ง ใจของเราใส เราจะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่ว่าการทำงานเราก็จะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ครอบครัวของเราให้ความสำคัญกับการทำสมาธิมากๆ แล้วก็ ธุรกิจทวีกิจนะคะ ซึ่งมี 200 สาขา ก็ได้ร่วมกิจกรรม ทำสมาธิแล้วก็ส่งภาพส่วนการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สมาชิกครอบครัวทวีกิจนะคะ ก็ได้ร่วมสวด ธรรมจักรกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆสาขาทั้ง 200 สาขา เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะถือเป็นวันสำคัญที่ได้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็เหมือนมารวมพลังส่งใจมารวมกันนะคะ แล้วก็จุดประทีปถวายความสว่างไสวเป็นพุทธบูชา แล้วก็เติมพลังความสว่างไสวให้กับชีวิตของเรา ให้กับคนที่เรารักเราปรารถนาดี เพื่อเอาพลังความสว่างไสวนี้นะคะ แผ่ขยายออกไปให้ธรรมะคุ้มครองโลกในวันสมาธิโลก เอาบุญมาฝากทุกๆท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ